ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้าโอพี่วิกอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ถนนคน
ถนนคน เดินมั้งครับ
พี่สับสนตลอดค่ะ ระหว่างถนนคนเดินกับถนนคนม่วนที่เชียงรายนะคะ จะงงมาก
ใช่วันนี้
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ กลางเมืองครับถนนคนเดินครับ ถนนคนเดินเชียงราย
นี่นะคะ เมื่อถนนคนเดินก็จะมีนี่ ไอศครีมกะลามะพร้าวนี
เป็นไอศครีมชื่อดังขอ่งเชียงรายนะครับไอศครีม
น่ารักมากมันเป็นกะลามะพร้าวที่
ที่ ร้านพรสวรรค์นะครับ อันนี้เขาก็จะมาขาย
แล้วเขามีเนื้อมะพร้าวใส่ข้างในด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเขาเฉาะเขาผ่าเลยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้ครับ
เฉาะมะพร้าวเฉาะมะพร้าว
รั่วเลยเมื่อกี้แบบสดมาก
ค่ะ
บางได้ไหม
มันเอาหมวกกวาง
โอเคมาถึงขั้นตอนการชิม รสชาติแล้ว จะอร่อยสู้ไอติมที่เราไปสรรหามากินตลอดเวลาได้หรือไม่ เย็นใช่ไหมครับ โอ้โหเย็น
ร้อนจริงไม่ใช่
แช่
อร่อยอร่อย ต้องกินคู่กับมะพร้าวอ่ะ
เหรอครับ นี่ที่เขาเฉาะมาให้เมื่อกี้ป่ะครับที่เขาขูดเนื้อเมื่อกี้เลยนะ
อุ้ยดูเนื้อมะพร้าวดิเนื้อมะพร้าว
ใหญ่
ใหญ่มากอ่ะ
นี่ขนาดว่าหน้าพี่ใหญ่มะพร้าวยังใหญ่ขนาดนี้ โกรธแค้นอะไรกันหรือเปล่า ไม่คิดว่าจะป้อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับไม่ครับดีครับ
ของอร่อยกินคนเดียวค่ะของไม่อร่อยต้องแบ่งคนอื่น
อืม อ๋อที่ป้อนนี่คือไม่อร่อยแล้วแบ่งกันกิน เดี๋ยวโมจิหิมะยัดปาก เป็นไงรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย ไอศครีมพรสวรรค์เชียงรายถนนคนเดิน
อร่อยมาก มะพร้าวมากมะพร้าวนุ่มมาก
ชมขนาดนี้ได้ค่าโฆษณาหรือเปล่าปกติเห็นบ่นทุกทีเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
เขามีเครื่องมีอะไรราคาเท่าไหร่ครับ
30 บาท
30 บาท 200 บาทได้มะพร้าวครึ่งลูก แล้วก็ไอติม3ก้อนเต็มๆเลย มีเครื่องอีกนะครับ
ทุกที่ใส่เยลลี่กับลูกชิ้นอ่ะ
ไม่เข้ากันเลยใส่เยลลี่กับลูกชิ้น
ชอบอ่ะชอบกินเยลลี่อ่ะ
ข้ามชาติมาก
อร่อยมากอร่อยสังเกตเองนะคะ
บางทีเราก็รออยู่ว่า
กินไม่หยุดเลยอ่ะ
จะมีน้ำใจไหมเรียกเราไปกินไหม น้าโอถือกล้องนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีนะไม่เรียก
อร่อยมากใช้คำนี้เลยนะ
ลำแต่เจ้า
บอก ล้ำขนาด กินไม่หยุดเลย
ปกติเราต้อง
หยุดไม่ได้อ่ะ
กินนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีแล้วก็ไปถ่ายกันต่อแต่ว่า
หยุดไม่ได้ค่ะกินอร่อย
อันนี้หลบมุมแล้วก็กินกินจริงจัง
ดูมะพร้าวดิดูมะพร้าวดิ
แต่มะพร้าวมันหอมมากมันสดมันหวานมันมาก
แบบ
ไอติมก็พอดีนะ
เห็นภาพเขาเฉาะแล้วไงคะขูดนี่เห็นแต่ตาเลยแบบอร่อยอ่ะ
พี่ครับ ไปครับลาครับ กลับบ้านกัน ไปกินต่อไปกินอย่างอื่นต่อไป วันนี้ลาไปก่อน กับไอติมมะพร้าว ขอแบ่งกินบ้างเมื่อยมือบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ กดเลย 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 กดตอนนี้เลยค่ะ กดเลย กดยัง กดเลย กด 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 กด